วันพฤหัสจ๋าดวงรายสัปดาห์มาแล้วนะคะ อาทิตย์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูกันว่าอาทิตย์นี้จะมีอะไรขึ้นมาเตือน มีอะไรชื่นใจบ้างนะคะ เจ้าชะตา มีห่วงอะไรคะ มีความกังวล มีความห่วงอะไรคะ ชาววันพฤหัส เหมือนมีเกณฑ์เดินทางนะคะ นะ เดินทางแบบห่วงๆอย่างนั้นเลยนะคะ อ๋อ ห่วงงานนะ เดินจะเดินทางไปที่ไหนก็รู้สึกว่าห่วงงานเนาะ อืม นะ มีเกณฑ์จะได้ดื่ม ฉลองสังสรรค์อะไรที่ไหนหรือเปล่าคะ หืม ใครมีศาลเจ้าที่พระภูมิอะไรดูหน่อยนะคะว่ามีอะไรแตกหักเสียหายไหม หลังคาท่านเสียหายไหม นางรำแตกหักเสียหายไหม พื้นทรุดไหม ถ้ามีก็ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ การงานก็อย่างที่ว่าเนาะงานมีเรื่องให้ต้องห่วงนะคะ มีเรื่องให้ห่วงทำยังไงก็ไม่เสร็จสักทีอะไรอย่างนี้นะคะนะ มีความบางงานก็โอ้โหเร่งด่วนอะไรปานนั้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้ชาววันวันพฤหัสไม่ค่อยจะสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ มีความห่วงงานเนาะ อาทิตย์นี้มีไฟในเรื่องการทำงานมากๆเลยนะ สำเร็จไหมสำเร็จค่ะนะ งานที่ทำงานการเงินการเงินอยู่ไหนเอ่ย การเงินถ้าระวังมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมบ้านแปลงเรือนนะคะ แล้วก็ระวังจะมีค่าใช้จ่ายด่วนๆเข้ามาค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้คาด ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันไม่คาดว่าจะเสียนะคะนะ อาจจะมีค่าปรับค่าอะไรอะค่าต่อภาษี ภาษีรถภาษีคนนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายพวกนี้ขึ้นมานะคะ หรือว่าลืมจ่ายค่าเบี้ยอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ จะมีค่าจ่ายพวกนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องรถค่าเดินทางนะ งานเงินความรัก ความรักจริงๆแล้วช่วงนี้ก็โอเคนะ มีดูแลดูมีความสุขดีนะคะนะมีอะไรก็มาคุยกันรู้สึกละมุนนะคะ แต่ว่า <laughs> ในความละมุนอยู่ในนั้นนะคะ ในความละมุนในนั้นเนี่ย มันมีมากกว่าสองคนนะ ดูท่าทางแล้วหมอจูนว่านะ น่าจะมีมากกว่าสองคนจะมีบางคนก็จะมีกุ๊บกิ๊บเข้ามาเพิ่ม หรือมีอยู่แล้ว มีอยู่ มีอยู่แล้วก็อยู่ด้วยกันด้วยดีนะคะนะ ปกปิดก็ได้ดีมาก เงียบกริบ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ มีเกณฑ์อย่างนี้นะ ก็โอเคเนาะ ความรักก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ แต่ก็ระวังจะถูกคนลับจับได้นะคะ ก็ระวังในตรงนี้ด้วยเนาะ การงานเด่นค่ะ อาทิตย์นี้นะ งานงอกงานเยอะนะ มี มี เอ่อ เขาเรียกมีไฟเรื่องการทำงาน คนชาววัน ชาวพฤหัสอาทิตย์นี้จะมีไฟ มีวิสัยทัศน์ มีวิชั่นในการทำงานแบบเกี่ยวกับงานไอเดียขึ้นมาปืดปืดปืดเลยนะคะนะ รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอเดียบรรเจิดนะคะนะ ไอเดียบรรเจิดเกี่ยวกับการทำงานเนาะ คิดนู่นคิดนี่พัฒนานู่นพัฒนานี่ไม่มีหยุดเนาะ อ่าความรักมีแล้ว แล้วก็ทีนี้คนที่โสด โสดไปก่อนนะจ๊ะที่รักนะ เพราะว่ามันมีมันไม่ใช่รักเราสองคน มันจะเป็นรักเราสองสามคนเอาเนาะ สุขภาพ สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับคอ ปวดต้นคอนะคะ ปวดบ่า ปวดแขน ข้อมือนะคะ แล้วก็ใครมีความดันให้ระวังเรื่องความดันให้มากๆหน่อย มีเกณฑ์อาจจะปวดหัวได้นะคะ ปวดหัวแล้วก็ช่วงล่างนะ ตั้งแต่สะเอวลงไปเนาะ อืม แล้วก็ระวังเกี่ยวกับระบบน้ำเลือดน้ำเหลืองด้วยนะ โชคลาภพอมีนิดๆนะ ตามุตามินะ บางทีเดินทางอาจจะได้เลขอะไรมาหรืออะไรเงี้ย เดินทางแล้วจะมีโชค เพราะบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์อาจจะไปไหว้กราบไหว้บูชาขอพร องค์ปู่พญานาคอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะ ก็ได้เหมือนกัน นำเลขนั้นมาเสี่ยงโชคได้ หรือว่าเลขท้ายโทรศัพท์สามตัวให้โชคนะคะ เลขที่บ้านให้โชค เลขหน้าไพ่ได้แก่ หนึ่งเจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดสามหก สี สีฟ้า สีเหลือง สีน้ำตาล คือสีนำโชคของชาววันพฤหัสนะคะ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมาอาทิตย์นี้ของชาววันพฤหัสได้แก่ องค์ปู่พญานาคเนาะ องค์พญานาค แล้วก็บูรพมหากษัตริย์นะ แล้วก็เวลาทำอะไรทำบุญก็กรวดน้ำหน่อยก็จะดี ฝากผ่านพระแม่ธรณีไป แล้วก็มีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่ถูกโฉลกกับชาววันพฤหัสอาทิตย์นี้นะคะ